เหนื่อยมากสุดๆเลยครับ ในที่สุดละ วันนี้นะครับ ตื่นเช้ามาก ตื่นเช้ามาก็ไปกองนะครับเอ้ยไม่ใช่ไปกอง ไปตึกนะครับ ไป fitting ถ่ายงาน ถ่ายงานเสร็จ ไม่พอนะครับ แล้วก็วิ่งงานนะครับ ไปที่สยามเนี่ยเสร็จจากสยามนะครับโหไปถ่ายรายการต่อนะครับแล้วตอนนี้ผมก็เหมือนอยากจะอาบน้ำแล้วครับ แต่ผมไม่มีเรี่ยวแรงที่จะอาบน้ำเลยนะครับตอนนี้ ใช่ไหมครับน้อง ใช่ไหมครับนี่ครับ น้องหมูนะครับ เป็นจะบอกว่าน้องคนนี้นะครับ จะพาผมรวยนะแต่ถ้าผมน้องคนนี้จะทำให้ผมรวย เฮ้ยแป๊บนึงนะผมมีเงินนะครับไหนวะลืมไปครับวันนี้แบบ มันจะได้อะไร something มาเพื่อแบบหยอดน้องได้นะเออแป๊บนึงนะครับเออโอเค มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาวางโอ้กล้องมัวเลยอะเอาผมมาวางไว้ตรงระหว่างขาเลยนะแล้วเราก็จะมานี่นะหยอดกระปุกกันนะครับโอเค ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็หยอดหยอดไปนะไม่รู้นะมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้ว เรามีตังค์เก็บลงไปในกระปุกออมสินนะครับอ๋อเนี่ยดูดิ มันมีเงินต่างชาติด้วยนะ เนี่ย ไม่รู้เงินชาติอะไรนะ แต่น่าจะเป็นเงินชาตินี้แน่ๆนอนแบบ100% เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปก่อน เฮ้ย มีเงินแคนาดาด้วย ดูดิ ใส่ไปก่อนนะ คือวันนี้ผมไปทำงานจนแบบไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ไปส่งคุณแม่ที่สนามบินเลย คุณแม่ผมเพิ่งกลับมาจาก เขาเรียกว่าอะไรอะ มาจากตุรกีนะครับ มาไทยประมาณสักแป๊บหนึ่ง อ่ะ เงินตรงนี้ เป็นหัวใจนะ ใส่เข้าไปก่อน โอเค เรียบร้อยครับ เราก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ what is that? ขอบคุณครับ อะไรนะ มันคืออะไรไม่รู้นะ คือทุกคนเคยไหมแบบเสร็จจากงานแล้วกลับมาห้องแล้วมันไม่มีแรงที่จะทำ ไม่มีแรงที่จะทำอะไรนะ Oh, there is so many rose. ขอบคุณนะครับ ดอกกุหลาบเยอะมาก Thank you. แบบมันไม่มีแรงที่จะอาบน้ำอะ มันรู้สึก โห ขี้เกียจอะ หรือว่าผมแบบล้างหน้าแล้วหลับเลยดีกว่า แล้วค่อยตื่นเช้ามาค่อยอาบน้ำ แต่ว่าผมทำแบบนั้นไม่ได้อะ แบบทำไม่ได้จริงๆ เฮ้ย อันนี้ตลกมากเลย วันนี้ผมแบบลงโคแบบ ผมไปถ่ายลง story วันนี้มีงานเยอะใช่ไหม ผมก็ลง story เยอะมาก ลงแบบลงเยอะมาก สุดท้ายไปดูอีกที เอ้า ผมไปลง close friend นี่หว่า คือแบบมันคนเคยชินไง ลง close friend ก่อนอะไรเงี้ย ผม คุณป้าบอกว่ามีของ แม่ป้าส่งของไปมารับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมมานะครับ เดี๋ยวมา อาจจะไม่ได้มาก็ได้ เดี๋ยวผมอาจจะหลับเลยนะครับ นอน เอ้ยไม่ได้ไลฟ์สดมานานมากเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมก็คงแบบซื้ออะไรนะที่เป็น ring มาไลฟ์สดกับทุกคนนะเดี๋ยวผมมาเราร้องเพลงให้ฟังนะครับ Thank you so much. Love you. ผมตอนนี้พอแบบผมนอนน้อยใช่ป่ะตาผมลึกมากทุกคนแบบ คือเราเป็นคนไม่ปะมันมีเราเป็นคนแบบตาลึกมากถ้าเรานอนน้อยนะตอนนี้เป็นตาหักไปก่อน Türkiye'ye ne zaman geliyorum arkadaşlar? Bilmiyorum ki ben. Nasıl desem. Annem, arkadaşlarımı böyle bakmak isterdim. Yani gidip bir ziyarete gitmek isterdim ama şu an son zamanlarda çok yoğunum o yüzden. Do you marry me? No, I cannot, bro. I cannot. I cannot marry you because I love to be single. Not really. But yes, I love to be single. Not really. Lie. Yes. ครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมมานะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะครับทุกคนฝันดีนะครับ Good night, guys. Thank you so much for tonight. Maybe like I didn't like do what a long life, but yeah, I just want to talk to you guys. Okay. Please take care of yourself and rest well. Yes, I tell for you. <laughs> I know I look tired, but yes, I'm tired. Not look tired, I'm tired. Thank you so much. แต่ไปนอนแล้วนะครับไปนอนแล้วนะครับเดี๋ยวบ๊ายบายเจอกันนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับที่ไหนอ่ะพรุ่งนี้ผมออกกองด้วยครับไปออกกองถ่ายด้วยพรุ่งนี้มีถ่ายพี่พลอยเอ๊ะไม่ใช่พี่พลอยเลยหนังสือรุ่นพลอยนะครับฝากด้วยเจอกัน love you นะครับ โอเค